ต้นพริกจะดกต้นพริกจะงามด้วยการบำรุงและการป้องกันแมลงศัตรูพืช สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ท่องวิไทย P.channel นะครับวันนี้พบกับผมในเรื่องการบำรุงต้นพริกให้ติดดอกออกผลจำนวนมากและการไล่ศัตรูพืชเดี๋ยววันนี้นะครับทางช่องวิไทย P.channel จะมาทำน้ำยาในการบำรุงต้นพริกหรือว่าทำปุ๋ยบำรุงต้นพริกและไล่แมลงศัตรูพืชไปในตัวเลยครับ ในการบำรุงต้นพริกให้ติดดอกออกผลจำนวนมากแบบนี้เราจะใช้น้ำเปล่าจำนวนห้าลิตรแล้วสิ่งนี้ครับทำให้ต้นพริกของเราติดดอกออกผลจำนวนมากจากเครื่องดื่มชูกำลัง และนี่ครับในการไล่แมลงศัตรูพืชที่ต้นพริกเราใช้หัวหอมเพียงหัวเดียวต้นพืชของเราหรือว่าต้นพริกจะปราศจากแมลงศัตรูพืชมารบกวนเลยครับเราจะมาทำน้ำยากันแบบง่ายๆเลยครับโดยใช้หัวหอมจำนวนหนึ่งหัวใส่ลงไปในน้ำจำนวนห้าลิตรเลยครับ เราจะต้องทุบหัวหอมให้แหลกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเรามาใส่เครื่องดื่มชูกำลังใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยครับเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินจำนวนมากในการบำรุงต้นพืชและบำรุงรากต้นพืชให้เจริญเติบโตติดดอกออกผลไวเลยครับใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วเราคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ แล้วเราก็ได้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชและน้ำยาไล่แมลงศัตรูพืชในตัวเดียวกันเลยครับจากเครื่องดื่มชูกำลังและหอมแดง ต้นพริกจะดกต้นพริกจะงามใช้เครื่องดื่มชูกำลังและหอมแดงในการไล่แมลงศัตรูพืชเลยครับต้นพืชเราหรือว่าต้นพริกจะติดดอกออกผลจำนวนมากแบบนี้เลยครับ ถ้าเราบำรุงรักษาต้นพริกหรือว่าต้นพืชทุกชนิดด้วยสิ่งนี้ต้นพืชเราจะติดดอกออกผลและคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย P.channel ได้นะครับ แบบนี้สิครับพริกดก แบบนี้ไล่แมลงครับ และคลิปนี้ผมมองว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการบำรุงต้นพริกจากเครื่องดื่มชูกำลังและในการไล่แมลงจากหอมแดงกันเลยครับ อย่าหลงลืมบำรุงต้นพริกกันนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิชัยพี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิชัยพี Channel ครับผม การบำรุงต้นพริกให้ติดดอกออกผลจำนวนมาก ใช้สองสิ่งนี้เลยครับ